ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้จะมาคุยกันหัวข้อเดียวเลยนะคะ คือเรื่อง NETPIE นะคะ คิดว่าหลาย ๆ ท่านก็คงจะเคยได้ยินผ่านหูมาแล้วนะคะ NETPIE NETPIE นะคะ แล้วก็ Insight ตอนที่ผ่าน ๆ มาก็มีการพูดพาดพิงถึง NETPIE ว่าเป็น IoT platform ใช่ไหมคะ วันนี้ก็จะขอมาเล่าให้ฟังอะค่ะว่า IoT platform เนี่ยคืออะไรนะคะ แล้วก็ NETPIE ทำอะไรได้บ้างค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอเท้าความสักนิดนึงนะคะว่าไอ้ IoT เนี่ยมันคืออะไรนะคะ IoT หรือ InternetOfThings เนี่ยคือการเชื่อมต่อให้สิ่งต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของสภาพแวดล้อมเครื่องจักรเนี่ยสามารถที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลนะคะ และทำงานร่วมกันได้ผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะทำระบบ IoT ขึ้นมาสักระบบหนึ่งหรือว่าต้องการจะสร้างอุปกรณ์ IoT อุปกรณ์ smart ขึ้นมาขายสัก Product หนึ่งเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนะคะ องค์ประกอบของระบบ IoT มี 3 ส่วนค่ะแน่นอนส่วนแรกคือต้องทำอุปกรณ์นะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือการทำช่องทางสื่อสารจากอุปกรณ์เนี่ยให้ออกอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ตัวอย่างเช่น Wi-Fi นะคะ3G 4G หรือว่า Ethernet พวกนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายค่ะ เมื่อออกเน็ตได้แล้วเนี่ยข้อมูลมันต้องไปเจอที่จุดนัดพบจุดหนึ่งเนาะก็คือเป็น Cloud Server นะคะตกลงก็คือมี 3 ส่วนนะคะองค์ประกอบของระบบ Internet of Things นะคะ ทีนี้เวลาคนพูดถึง IoT IoT เนี่ยก็มักจะนึกถึงส่วนแรกก็คือส่วนของอุปกรณ์ เพราะว่ามันสัมผัสได้นะคะมองเห็นได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสองส่วนหลังที่อยู่หลังบ้านเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ แล้วก็การพัฒนาเนี่ยก็มีความยุ่งยากพอสมควรอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าตั้งเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาแล้วก็จะต่อ IoT ได้นะคะ มันจะต้องทำอะไรอีกเยอะลง OS ทำ middleware ทำ database ทำเรื่อง security ทำ dashboard หรืออาจจะต้องทำแอปด้วยนะคะ เรื่องการสื่อสารก็เหมือนกันค่ะ ก็จะต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับโปรโตคอลสื่อสารนะคะ พูดง่ายๆ คือว่าตัวอุปกรณ์กับ Cloud Server เนี่ยจะสื่อสารกันด้วยภาษาอะไรนะคะ HTTP MQTT CoAP อะไรพวกนี้ซึ่งเอาจริงๆนะคะ คนทำอุปกรณ์เนี่ยเขาไม่ค่อยถนัดหรอกเรื่องพวกนี้นะคะ มันก็เลยเกิดแนวคิดในการที่จะสับเอาไอ้สองส่วนหลังที่เป็นส่วนหลังบ้านเนี่ยออกมาเป็น service เสียนะคะ นั่นคือที่มาของ IoT platform ทีนี้พอใช้ IoT platform เนี่ยคนทำระบบเนี่ยเขาก็จะได้ไปโฟกัสตรงจุดที่เขาถนัดก็คือทำอุปกรณ์ไปนะคะไอ้สองส่วนหลังบ้านเนี่ยก็ไปซื้อบริการเอา ทีนี้พูดขนาดนี้ละยังไม่เชื่อว่าไม่ควรจะใช้ IoT platform เนี่ยเราก็จะงัดตารางนี้ขึ้นมานะคะบางคนอาจจะบอกว่าซื้อเซิร์ฟเวอร์มาตั้งเองก็ได้จะไปยากอะไร ซื้อมาก็เป็นของของเรา จะปรับแต่งแก้ไขอะไรเนี่ยมันก็ทำได้ทุกเมื่อทุกเวลาสะดวก แต่การแลกมากับการเป็นเจ้าของเซิร์ฟเวอร์หรือตั้งระบบเองเนี่ยมันก็ต้องแลกมากับความรับผิดชอบนะคะ เรื่องแรกเลยเรื่องการลงทุนนะคะ ก็ต้องซื้อใช่ไหมคะเซิร์ฟเวอร์จ้างคนพัฒนาจ้างคนมาดูแล ไหนจะต้องรับผิดชอบค่าเสื่อมราคาอีกนะคะ ถ้าใช้ IoT platform เนี่ยลืมเรื่องพวกนี้ไปได้เลยนะคะ ใช้ตามที่เราใช้จริงๆ ก็จ่ายตามที่เราใช้ ใช้มากจ่ายมากใช้น้อยจ่ายน้อยนะคะ เรื่องความปลอดภัยก็เหมือนกัน ถ้าเราทำระบบเองทั้งหมดนะคะ ทั้ง 3 ส่วนเนี่ยเป็นจุดโจมตีได้หมดนะคะ ก็ต้องรับผิดชอบทั้งหมด ในขณะที่ถ้าเราแบ่ง part บางส่วนไปใช้บริการแพลตฟอร์มหลังส่วนหลังบ้านเนี่ยก็ผลักภาระนี้ให้กับผู้ให้บริการไปนะคะ และถ้าสักวันหนึ่งเนี่ยคนมาซื้ออุปกรณ์เรามากขึ้น เราต้องการจะขยายระบบให้รองรับอุปกรณ์ได้มากขึ้นเนี่ยถ้าเราใช้ IoT platform เราแค่ไปซื้อโควต้าใช้งานได้เพิ่ม มันก็ขยายตัวอัตโนมัติตามเราได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราตั้งเซิร์ฟเวอร์เองเราอาจจะต้อง interrupt service มาเพื่อเพิ่มความจุของเซิร์ฟเวอร์ค่ะเรื่องการรองรับซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเราตั้งเซิร์ฟเวอร์เองเราก็อาจจะออกแบบให้มันรองรับได้เฉพาะกับดีไซน์ปัจจุบันของเรา แต่ว่าต้องไม่ลืมว่าในทุกวันนี้เนี่ยโปรแกรมภาษาใหม่ๆออกมาเยอะนะคะฮาร์ดแวร์ใหม่ๆก็ออกมาทุกวันเลย ถ้าสักวันเราต้องการจะอัปเดตภาษาต้องอัปเดตฮาร์ดแวร์เนี่ยเราก็ต้องมารื้อมาแก้ระบบเราเองนะคะ แต่ถ้าเป็น IoT platform เนี่ยเป้าหมายเขาคือต้องการที่จะรองรับฐานผู้ใช้ที่กว้างที่สุดอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับหน้าที่ของเขาที่เขาจะสอดส่องดูแลหาว่ามีฮาร์ดแวร์ใหม่ๆ ซอฟต์แวร์ใหม่ๆอะไรที่จะต้องเอามาเชื่อมต่อกับแพลตฟอร์มบ้างนะคะ ทีนี้เนี่ยตอน NETPIE launch เมื่อปี 2015 ค่ะคำว่า IoT platform เนี่ยยังไม่แพร่หลายเลยนะคะ 5 ปีผ่านไปตอนนี้เนี่ยมีแพลตฟอร์มในท้องตลาดเนี่ยประมาณหลักร้อยนะคะ แล้วถามว่า IoT platform มันเหมือนกันหมดไหม ก็ต้องตอบว่าไม่นะคะ เรียกเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันมีจุดปลีกย่อยที่แตกต่างกันนะคะ จะขอยกตัวอย่าง 4 แพลตฟอร์มที่นักพัฒนาชาวไทยนิยมนะคะ4ตัวนะคะ 2 ตัวทางขวาเนี่ยคือสัญชาติไทยนะคะ เริ่มจาก IoT Tweet นะคะตัวนี้เนี่ยจุดเด่นก็คือเรื่องของการที่เขาทำแดชบอร์ดอยู่บนคลาวด์นะคะ สามารถที่จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้แบบ 2 ทาง ก็คือว่าทำปุ่มขึ้นมาควบคุมอุปกรณ์จากแดชบอร์ดนี้ได้ แล้วก็สามารถจะรับข้อมูลจากอุปกรณ์มาแสดงบนแดชบอร์ดได้เช่นกันนะคะ แต่ถ้าเราใช้มือถือเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ถนัดสักนิดนึง เพราะว่าเราต้องเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา แล้วก็ connect เข้าไปที่เว็บของเขาเพื่อจะเปิดแดชบอร์ดใช่ไหมคะ ถ้าเป็นมือถือก็แนะนำว่าดูตัว Blynk นะคะ Blynk เนี่ยจะ specialty เลยก็คือเรื่องของการทำแอปนะคะ เป็น mobile app ที่เชื่อมต่อกับอุปกรณ์นะคะ ผู้พัฒนาเนี่ยไม่ต้องไปเขียนโปรแกรมเลย แค่ลากวางก็ได้หน้าตาแอปสวยๆ ออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ย Blynk นิยมกันมากในหมู่คนทำแอปนะคะ ThingSpeak ค่ะ อันนี้ก็ขาดไม่ได้ที่ต้องพูดถึง เพราะว่าเป็นแพลตฟอร์มแรก ๆ เลยก็ว่าได้นะคะ ThingSpeak เนี่ยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับ MathWorks นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของ MATLAB เพราะฉะนั้น ThingSpeak จะมีจุดเด่นในเรื่องของการดึงข้อมูลจากอุปกรณ์ขึ้นไป คำนวณหรือ process บน cloud โดยใช้ tool ของ MATLAB นะคะ ซึ่งก็ได้ความนิยมมากแหละ เพราะว่านักเรียนนักศึกษาเนี่ยจบมาก็ใช้ MATLAB เป็นกันทั้งนั้นนะคะ ก็จะเห็นว่าแต่ละแพลตฟอร์มก็มีจุดต่างจุดขายของตัวเอง NETPIE ก็เช่นกันค่ะ เรามีดีไซน์นะคะที่ทำมาเพื่อที่จะรองรับการสื่อสารแบบ real time โดยไม่สนเลยว่าอุปกรณ์ที่มาต่อสองข้างมันจะเป็นหน้าตามันจะเป็นอะไร มันจะเป็นแดชบอร์ดซึ่งเราก็มีจะเป็นแอปก็ได้ หรืออุปกรณ์อุปกรณ์ต่อกับอุปกรณ์ก็ได้นะคะ ซึ่งจุดนี้ค่ะ niche ตรงนี้อุปกรณ์ต่ออุปกรณ์นั่นคือจุดที่แพลตฟอร์มอีก 3 อันเนี่ยอาจจะไม่มีนะคะ บางอันทำไม่ได้ บางอันทำได้แต่ยากมากเลย หรือบางอันทำได้แต่จะไม่ได้แบบ real time ทีนี้ก็จะขอส่วนของ NETPIE รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะขอส่งไม้ต่อให้กับคุณปิยวัฒน์หรือคุณเต้นะคะ ซึ่งเป็นตอนนี้เป็นกระบี่มือหนึ่งของเราก็ว่าได้เรื่องของการ train NETPIE นะคะ ส่งให้คุณเต้เล่าต่อเลยค่ะ
ครับก็ขอสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบนะครับ ผมเต้นะครับปิยวัฒน์จำสถานเนาะก็เดี๋ยวจะมาเล่าเกี่ยวกับ NETPIE ให้ทุกคนฟังนะครับว่า NETPIE นี่มันเป็นยังไงเนาะก่อนอื่นเลยทุกคนต้องรู้จัก NETPIE ก่อนนะครับว่า NETPIE คืออะไร NETPIE คือแพลตฟอร์มที่ให้อุปกรณ์เนี่ยเข้ามาสามารถเชื่อมต่อสื่อสารกันได้ โดยตัว NETPIE เนี่ยก็จะสามารถให้ทุกคนใช้งานได้ฟรีนะครับ ย้ำเลยว่าฟรี เราไม่มีจำกัดว่าสามารถใช้ฟรีได้ 3 เดือน 6 เดือน 12 เดือน หรือว่ายังไง เราจำกัดให้ใช้ฟรีไปตลอดเลย แต่ว่าเราจะจำกัดเรื่องของโควต้าหรือว่าสิทธิ์การใช้งานต่างๆเนาะว่าจำนวนอุปกรณ์ที่สามารถเข้าไปเชื่อมต่อได้มีกี่อุปกรณ์อะไรประมาณนี้ ซึ่ง NETPIE ของเราเนาะตอนนี้ launch ออกมามี 2 เวอร์ชันละ ก็คือเวอร์ชันแรกเปิดตัวเมื่อตอนปี 2015 นะครับเป็น NETPIE 2015 กับเปิดตัวเมื่อไม่นานมานี้เลยก็คือตอนเดือนกุมภาที่ผ่านมาก็จะเป็น NETPIE 2020 ก่อนจะเข้าไปเจาะลึกของแต่ละตัวผมขอเล่าคุณสมบัติหลักๆของ NETPIE ก่อนว่าเราจะใช้ NETPIE เนี่ย NETPIE มีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับเรื่องแรกของ NETPIE เลยคือเรื่องของการ monitoring จริงๆ ไม่ใช่แค่ NETPIE หรอกทุกๆ IoT แพลตฟอร์มจะต้องมีพื้นฐานเรื่องตรงนี้คือการ monitoring ก็คือการส่งค่าขึ้นไปที่ cloud เสร็จปุ๊บก็ต้องสามารถจัดเก็บแล้วสามารถแสดงข้อมูลได้ อันนี้คือพื้นฐานของ IoT แพลตฟอร์มที่ต้องมี ส่วนที่ 2 ก็คือส่วนของการ controlling ก็คือการควบคุมการทำงานอุปกรณ์ต่างๆ ผ่าน Cloud Platform เนาะซึ่งบางแพลตฟอร์มที่เป็น IoT แพลตฟอร์มเนี่ยยังไม่มีตรงนี้นะครับ ซึ่ง NETPIE สามารถทำได้ ส่วนที่ 3 คือส่วนของ Data Storage ก็คือส่วนของการเก็บข้อมูลที่ได้จากเซนเซอร์หรือว่าอุปกรณ์ ก็คือเราส่งค่าอะไรขึ้นไปปุ๊บเราสามารถจัดเก็บข้อมูลเนี่ยในรูปแบบของวันเวลาต่างๆ ได้ แล้วก็เราสามารถยังเรียกข้อมูลพวกนี้กลับออกมาดูได้ด้วยนะครับ ส่วนที่ 4 คือส่วนของการทำแดชบอร์ดสำหรับการ monitoring แล้วก็การ control ก็คือจะมีหน้าเว็บไซต์ หน้าต่างแอปพลิเคชัน ในการควบคุมหรือว่าดูค่าต่างๆได้นะครับ ส่วนสุดท้ายคือส่วนของ notification ก็คือการแจ้งเตือนความผิดปกติของเซ็นเซอร์หรืออุปกรณ์ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น ตอนนี้ไฟในห้องน้ำเปิดแล้วนะ ไฟในห้องน้ำปิดนะ แล้วไอ้คำว่าเปิดหรือปิดเนี่ยมันก็แจ้งเตือนเข้าไปในไลน์ได้ ซึ่ง 4 คุณสมบัติแรกเนี่ยจะอยู่ใน NETPIE 2015 ส่วน notification จะเป็นคุณสมบัติที่เพิ่มเติมขึ้นมาใน NETPIE 2020 ซึ่งจะสังเกตได้ว่า NETPIE 2020อะค่อนข้างจะมีคุณสมบัติที่หลากหลายกว่านะครับ ดังนั้นหลังจากนี้ไปผมจะขอพูดแต่คุณสมบัติของ NETPIE 2020 เนาะว่ามันมีรายละเอียดข้างในยังไงต่อนะครับโอเค คำถามต่อมาคือ แล้วทำไมเราต้องใช้ตัว NETPIE ด้วย ทั้งที่มีแพลตฟอร์มมากมายอยู่ในประเทศหรือว่าในทั่วโลกนี่เลยเนาะเรื่องแรกเลยคือเรื่องของความยืดหยุ่นสูงนะครับ IoT แพลตฟอร์มแต่ละอันเนี่ยจะวัดความสามารถกันเนี่ยส่วนมากเขาจะวัดกันที่ความยืดหยุ่นเลย เพราะว่าความยืดหยุ่นนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเวลาที่ IoT แพลตฟอร์มสักอันหนึ่งอ่ะมี device จำนวนมาก ๆ เข้าไปเชื่อมต่อเนี่ยแพลตฟอร์มตัวนั้นจะต้องสามารถยืดหยุ่น สามารถป้องกันเรื่องของ traffic ต่างๆ ที่จะเข้าไปในแพลตฟอร์มตัวเองได้ ซึ่ง NETPIE 2020 จะตอบโจทย์ตัวนี้มากนะครับส่วนที่ 2 คือแพลตฟอร์มเป็นศูนย์กลางแพลตฟอร์มเป็นศูนย์กลางนี้เรียกได้ว่าเป็นท่าไม้ตายหรือว่าแบบจุดเด่นของ NETPIE 2020 ได้เลยเพราะว่าหลายๆแพลตฟอร์มยังไม่มีตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพูดอีกทีว่าแพลตฟอร์มเป็นศูนย์กลางนี้มันเป็นอะไรนะครับส่วนที่ 3 คือส่วนของการรองรับอุปกรณ์ที่หลากหลายเนาะการรองรับอุปกรณ์ที่หลากหลายนี้ค่อนข้างจะสำคัญในการทำ IoT แพลตฟอร์มนะครับเพราะว่าต่อให้เราทำ IoT แพลตฟอร์มมาดีแค่ไหน แต่ไม่มีอุปกรณ์ที่สามารถเข้าไปเชื่อมต่อตัวแพลตฟอร์มได้ก็ไร้ประโยชน์เลย ซึ่ง NETPIE 2020 ส่วนมากจะรองรับอุปกรณ์อยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายคือพร้อมเชื่อมต่อระบบที่มีอยู่ ถ้าทุกท่านมีซอฟต์แวร์หรือว่าโปรแกรมอะไรต่างๆ ที่ต้องการนำมาเชื่อมต่อ NETPIE 2020 บอกได้เลยว่า NETPIE 2020 พร้อมที่จะให้ทุกคนเข้ามาเชื่อมต่อได้อยู่แล้ว เดี๋ยวตรงนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราคุยกันอีกที เอาเรื่องแรกก่อนเรื่องของความยืดหยุ่นสูง ด้วยความที่ว่า NETPIE 2020 อ่ะเราออกแบบ Architecture ว่าให้เป็นแบบ Microservice ก็คือสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างอิสระ รองรับการปรับแต่งได้เสมอ ซึ่งข้อดีตรงนี้มันจะสามารถเพิ่มหรือลดทรัพยากรที่ใช้ได้แบบอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นส่วนสำคัญของ IoT Platform เลย เวลามีอุปกรณ์เข้ามาจำนวนมากๆเนี่ยสำคัญเลยคือต้องห้ามมี traffic ห้ามมี error ห้ามมีการจราจรที่หนาแน่น ตรงนี้คือ IoT Platform ต้องมีตรงนี้อันดับหนึ่ง ซึ่ง NETPIE 2020 ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากนะครับ ส่วนที่ 2 คือการรองรับอุปกรณ์ที่หลากหลาย ถ้าดูในสไลด์นะครับ ส่วนแรกจะเป็นส่วนของ NETPIE 2015 ตอนที่ NETPIE 2015 เราทำขึ้นมาเนาะ คนที่เคยใช้งานจะได้ยินคำคำหนึ่งคือคำว่า Microgear เวลาเราใช้ NETPIE 2015 เนี่ย เวลาจะใช้ฮาร์ดแวร์หรือว่าภาษาอะไรหรือว่า network อะไรต่างๆ เราจะต้องมาคำนึงตลอดว่าเฮ้ยไอตัวพวกฮาร์ดแวร์หรือว่าภาษาต่างๆเนี่ยมัน support microgear ไหม แต่พอมาเป็น NETPIE 2020 เราไม่ต้องคำนึงเรื่องของ microgear ละ เราจะมีคำคำนึงคือคำว่า MQTT เนาะ MQTT เป็นโปรโตคอลในการสื่อสารที่ทั่วโลกเนี่ยยอมรับกันละ เพราะว่าเป็นโปรโตคอลที่ว่าให้อุปกรณ์เนี่ยสามารถสื่อสารกันแล้วมันเบาแล้วก็สามารถประยุกต์ใช้ได้เยอะ ซึ่งไอตัว MQTT เนี่ยก็เอามาประยุกต์ใช้เป็นพื้นฐานของการสื่อสารบน IoT ต่อ ดังนั้น NETPIE อ่ะหยิบตรง MQTT เข้ามาปุ๊บฮาร์ดแวร์กับอุปกรณ์หรือว่าภาษาอะไรต่างๆที่เราต้องการเอามาทำเป็น IoT อ่ะ NETPIE 2020 จะตอบโจทย์ทันที เพราะว่า NETPIE 2020 จะรองรับ MQTT นะครับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยเรามีอุปกรณ์มันจะ support NETPIE ไหมมันจะสามารถคุยกับ NETPIE ได้ไหมบอกเลยว่า 100% แทบจะได้นะครับตอนนี้โอเค ส่วนที่3เนาะคือส่วนของพร้อมเชื่อมต่อระบบที่มีอยู่นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเนาะถ้าเรามีซอฟต์แวร์มีอะไรต่างๆแล้ว เราพร้อมที่จะมีโปรแกรมที่อยากเอามาคุยกับ IoT platform แต่ไม่สามารถคุยได้อะมันก็แทบจะไม่มีประโยชน์เลยนะครับซึ่งตัว NETPIE 2020 เราออกแบบ API หลากหลายรูปแบบเลยเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาเชื่อมต่อหรือว่าพูดคุยได้นะครับตรงนี้แล้วก็ส่วนที่ 4 ที่เรียกว่าเป็นท่าไม้ตายเลยคือแพลตฟอร์มเป็นศูนย์กลางแพลตฟอร์มเป็นศูนย์กลางนี้ค่อนข้างสำคัญมากเลยครับเพราะว่าหลายๆแพลตฟอร์มในประเทศหรือว่าในทั่วโลกเนี่ยเวลาเราใช้งานอ่ะผู้พัฒนาเขาจะเน้นตรงที่ว่าเฮ้ยเราพัฒนาแค่หลังบ้านพอแล้วผู้ใช้งานอ่ะให้พัฒนาตรงอุปกรณ์แล้วเอามาเชื่อมต่อซึ่งมันจะมาหนักตรงที่ผู้ใช้งานว่าเฮ้ยถ้าเราจะทำ IoT สักอันหนึ่งเราต้องมีอุปกรณ์จริงๆก่อนใช่ไหมเราถึงจะทำได้แต่ตอน NETPIE 2020 เนี่ยเราสามารถตัดปัญหาตรงนี้ไปได้เพราะว่าเรามีตรงนี้เราสามารถสร้างแบบจำลองบนแพลตฟอร์มได้ซึ่งตัวนี้เราเรียกว่า device shadow device shadow มันจะเป็นเหมือนเงาของอุปกรณ์เรียกได้ว่าเป็นฐานข้อมูลเสมือนที่อยู่บนแพลตฟอร์มนะครับมันก็คือเป็นอุปกรณ์จำลองนั่นแหละซึ่งไออุปกรณ์จำลองเนี่ยมันสามารถสร้างค่ามีค่ามีพารามิเตอร์มี status ออนไลน์ออฟไลน์มีค่าอะไรต่างๆได้ยกตัวอย่างอย่างในสไลด์ก็จะเป็นเรื่องของหลอดไฟในเนี้ยหลอดไฟใน device shadow มันก็มีเรื่องของ status ที่ว่าตอนนี้ status มัน on หรือมัน off อยู่แล้วก็มีค่าของความแสงสว่างเนี่ยตรงเนี้ยมันสามารถขึ้นไปจำลองบนแพลตฟอร์มได้เลยความหมายก็คือเนี่ยเราไม่ต้องมากังวลว่าเราต้องมีอุปกรณ์จริงๆเราถึงจะทำแพลตฟอร์มได้และเราถึงทำระบบ IoT ได้นะครับส่วนที่ 2 คือส่วนของ device schema device schema ก็คือเป็นเหมือนพอเรามีอุปกรณ์ปุ๊บเราก็ต้องมี structure ให้กับอุปกรณ์หรือว่าโครงสร้างนะครับโครงสร้างของอุปกรณ์ในที่นี้ก็เหมือนกับว่าเรามีหลอดไฟสักดวงหนึ่งเราเก็บค่าของความแสงสว่างความแสงสว่างเนี่ยเราเก็บทุกๆกี่นาทีก็ยกตัวอย่างอย่างในสไลด์ก็คือเก็บทุก10นาทีเก็บที่ไหนเก็บที่ห้องนอนแล้วไอ้ค่าของความแสงสว่างเนี่ยเราก็สามารถเอามาคำนวณเป็นค่าอย่างอื่นต่อได้นะครับซึ่งปกติเวลาจะทำพวก schema อะไรพวกเนี้ยเราจะต้องไปคำนวณหรือว่าเขียนโค้ดทั้งหมดลงในอุปกรณ์ให้เสร็จแล้วส่งค่าขึ้นมาแต่ตอนนี้เราไม่ต้องไปคำนึงเรื่องนั้นเราแค่ส่งค่าขึ้นมาแล้วนำทุกอย่างมาคำนวณบนแพลตฟอร์มได้ส่วนสุดท้ายคือส่วนของ trigger trigger คืออะไร trigger คือการสร้างเหตุการณ์หรือว่าการสร้าง notification ต่างๆตามที่เราเซตยกตัวอย่างอย่างในสไลด์ก็คือเป็นเรื่องของหลอดไฟนะครับถ้าเราจะสร้าง trigger ง่ายที่ทุกคนคุ้นกันอยู่แล้วอย่างเช่นดวงไฟมันเปิดมันปิดให้มันแจ้งเตือนผ่านไลน์เราก็สามารถทำได้โดยทุกอย่างทำบนแพลตฟอร์มถ้าเมื่อก่อนตอนที่ยังไม่มีเรื่อง NETPIE 2020 การที่จะเปิดปิดหลอดไฟแล้วให้มันแจ้งเตือนเข้าไลน์เนี่ยทำค่อนข้างยากมากไหนจะต้องไปสร้างเซิร์ฟเวอร์เองไหนจะต้องไปสร้าง LINE token อะไรต่างๆซึ่งค่อนข้างจะยากแต่พอมาใช้ NETPIE 2020 ทุกอย่างรันบน NETPIE 2020 ได้เลยทุกคนไม่ต้องไปลำบากนะครับอันนี้คือแพลตฟอร์มเป็นศูนย์กลางที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้งานได้ส่วนต่อมาคือเรื่องของ commercial ready ก็คือในกลุ่มของผู้ขายเนาะคนที่ต้องการทำ mass production เรื่องของการเอาอุปกรณ์หรือว่าอุปกรณ์ IoT อะไรต่างๆเข้ามาผลิตและขายเนาะถ้าเป็นเมื่อก่อนเวลาเราจะขายหลอดไฟสัก100 ดวงเนี่ยแล้วมันเป็นหลอดไฟ IoT เนี่ยมันจะต้องมีอุปกรณ์จริงๆเข้ามาก่อนแล้วแต่ละอุปกรณ์เนี่ยมันไม่สามารถสร้างกันซ้ำได้เพราะว่าแต่ละบ้านก็ยังมี ID ของตัวเองเนี่ยแต่พอมาเป็น NETPIE 2020 อะเราตัดปัญหาข้อนั้นได้เราสามารถทำลายการผลิตที่ใหญ่ขึ้นได้นะครับก็จะตอบโจทย์กับคนที่ต้องการเอาอุปกรณ์หรือว่าอะไรไปขายก็สามารถใช้ NETPIE 2020 ได้นะครับแล้วทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยเนาะอ้าวแล้วถ้าเราต้องการเริ่มใช้งาน IoT platform เนี่ยเราจะต้องมีความรู้เราจะต้องศึกษาอะไรก่อนบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลย อันนี้คือผมจะแนะนำตามที่ผมถนัดเนาะก็อย่างแรกเลยทุกคนต้องมีพื้นฐานการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ อันนี้อาจจะไม่ต้องแบบเก่งมาก ไม่ต้องแบบเก่งเวอร์อะไรขนาดนั้น ขอแค่เข้าใจหลักการของการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ว่าเอ้ย การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ การประกาศตัวแปรคืออะไร การเขียนเงื่อนไข if else คืออะไรประมาณนี้ก็สามารถเขียน IoT platform ได้แล้วนะครับ ส่วนที่ 2 คือทีเนี้ยพอเราเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เป็นละ ต่อมาคือไปศึกษา IoT platform ตัวนั้นว่า IoT platform ตัวนั้นน่ะเขามีรูปแบบการสื่อสารยังไง เขามีคุณสมบัติอะไรบ้าง แล้วมันตอบโจทย์กับโปรเจกต์ที่เราต้องการทำหรือไม่นะครับ ยกตัวอย่างถ้าต้องการใช้ NETPIE 2020 เนาะ อย่างแรกเลยคือที่ผมแนะนำคือไปศึกษา Architecture ของ NETPIE 2020 เราต้องแยกให้ออกก่อนเนาะว่าไอ้ตรงไหนคือส่วนของ User ก็คือส่วนที่เราต้องทำและส่วนไหนคือส่วนของ IoT platform ที่เขาให้บริการเรา ยกตัวอย่างอย่าง Architecture ของ NETPIE 2020 เขาจะแบ่งชัดเลยว่าข้างบนเนี่ยคือฝั่งของ User แล้วข้างล่างคือส่วนของ IoT platform ทีเนี้ยเรามาดูต่อว่า user มันทำอะไรได้บ้าง อย่างกรอบแรกนะครับ user ถ้าเป็น part ของ device real time ความหมายความว่า device real time ก็คือการที่ให้อุปกรณ์มันสื่อสารกับแพลตฟอร์มอย่าง real time เขาจะแนะนำเลยว่าให้สื่อสารผ่านโปรโตคอลหรือว่าช่องทางการสื่อสาร MQTT เท่านั้นนะครับ ต่อมาก็คือ device one way ก็คือเป็นรูปแบบของอ่ะไม่ต้องการความ real time มาก แต่ขอให้มีการสื่อสารกันอย่างตลอด ก็จะเป็นรูปแบบการสื่อสารแบบ HTTP นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายถ้าเป็นซอฟต์แวร์ประเภทเว็บไซต์หรือว่า mobile application อะไรพวกนี้เขาจะแนะนำให้อ่ะสื่อสารผ่าน HTTP ดังนั้นเราก็มานึกย้อนตัวเองว่าอ่ะถ้าเราต้องการทำ device ที่เป็น real time เราก็ไปศึกษาเรื่อง MQTT และถ้าเราต้องการทำเว็บหรือว่าแอปพลิเคชัน ก็ไปศึกษาเรื่อง HTTP นะครับ แล้ว IoT platform ของ NETPIE 2020 เนี่ยหลังบ้านเขาทำอะไรให้เราบ้าง ก็จะมีเรื่องของการจัดการ device shadow การจัดการ schema การจัดเก็บข้อมูลในรูปแบบของวันเวลาให้เราเนาะการจัดการโทเค็นอะไรต่างๆ แล้วก็ดูแล Freeboard ให้เราด้วยนะครับ ทีนี้ยกตัวอย่างจริงละ ถ้าต้องการสร้างโปรเจกต์จริงทำไง ผมยกตัวอย่างมีโปรเจกต์ smart farm สักอันหนึ่งเนาะที่ต้องการเอามาเชื่อมต่อ NETPIE เป็นรูปแบบของโปรเจกต์ก่อน แล้วก็เป็น device ข้างในโปรเจกต์อีกที อย่างแรกเลยคือเราต้องสร้างโปรเจกต์ก่อน แล้วสร้าง device พอสร้าง device บนแพลตฟอร์มเสร็จปุ๊บ เราก็เอา device จริงๆของเราหรือว่าอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์เนี่ยเข้ามาเชื่อมต่อ NETPIE แล้วทำการส่งค่าที่เราต้องการเก็บเนี่ยขึ้นไปบนที่ NETPIE แล้วสร้างแอปพลิเคชันสักอย่างหนึ่งที่สามารถแสดงค่าหรือว่าควบคุมการทำงานของตัวโปรเจกต์ของเราได้ ยกตัวอย่างอย่างของ NETPIE ก็มีเรื่องของ Freeboard ที่ให้ทุกคนสามารถมอนิเตอร์ค่าต่างๆ ได้ แล้วก็control อุปกรณ์กลับผ่านหน้าเว็บไซต์ได้นะครับ ทีนี้อันนี้เป็นสถิติการใช้งานเนาะอันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของผู้ใช้งานของเรานะครับ ก็ปัจจุบันอัปเดตเมื่อวานเลยก็คือจำนวนผู้ใช้งานของเราส่วนหนึ่งเนาะก็มีอยู่ประมาณที่ 40,000 กว่า Account เลย แล้วก็จำนวนอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อเนาะก็จะมีประมาณแสนกว่าอุปกรณ์เลยนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาไปใช้งานในกลุ่มของผู้พัฒนาหรือว่าบริษัทเอกชนละ ก็ผมจะแบ่งตามกลุ่มเลยเนาะถ้าเป็นของพวก smart home smart home ก็จะเป็นอย่าง SafeTCut ยกตัวอย่างเป็น Anitech เลย Anitech ทุกคนน่าจะคุ้นชื่ออยู่ละ Anitech ก็จะเป็นแบรนด์ที่เขาทำปลั๊กไฟ IoT นะครับก็ปลั๊กไฟ IoT ก็จะสามารถแบบควบคุมการเปิดปิดของปลั๊กไฟได้ สามารถมอนิเตอร์ค่าไฟหรือว่า Energy ต่างๆที่เราใช้งานของปลั๊กนี้ได้ Anitech ก็เอาตัว NETPIE เนี่ยเข้าไปประยุกต์ใช้ภูเก็ต Smart City เนาะเป็นเรื่องของ Smart City ก็เป็นเรื่องของเมืองอัจฉริยะการดูแลเมืองอะไรต่างๆที่เอา IoT เข้ามาประยุกต์ใช้เขาก็ใช้ NETPIE เหมือนกัน เรื่องของ Smart Farm โอ้ Smart Farm นี่เป็นพื้นฐาน เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มที่เอา IoT ไปใช้กลุ่มแรกเลย มีหลายโครงการกันมีของ DTAC มีกระทรวงเกษตรอะไรต่างๆนะครับ ส่วนของ Smart Factory เนาะ Smart Factory ก็จะมีโรงงานที่เอาไปประยุกต์ใช้เพื่อเอาไปทำควบคู่กับการผลิตเนาะ เอาไป cost down เรื่องของคนเรื่องของอุปกรณ์อะไรต่างๆ ก็เอามาช่วยตรงนี้ เดี๋ยวก็จะมีทาง NECTEC นะครับที่เขาเอาไปประยุกต์ใช้อย่างจริงเลย แล้วก็เรื่องสุดท้ายเรื่องของ Smart Education ก็มีของ KidBright Gravitech iNext ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับตรง NETPIE ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ